จับหูรอฟังอยู่เลยครับว่าตกลงสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาจะพูดออกมาจะแฉออกมาเนี่ยคือเรื่องอะไรแต่พอฟังข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลไปแล้วหลายคนบอกตรงกันคือเวลาคุณจะใช้คำว่าแฉเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่เราไม่รู้มาก่อนเป็นข้อมูลที่เราไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนปรากฏสิ่งที่ฮุนเซนพูดมาก็เป็นข้อมูลที่เราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วไม่ได้สร้างความประหลาดใจแต่อย่างใดแต่ทีนี้พาไปดู reaction ที่ตามมากันหน่อยนะครับเพราะด้านหนึ่งเนี่ยนักข่าวพยายามสอบถามแน่นอนครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางนายกแพทองธารนายกไม่ได้ตอบโดยตรงแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นายกได้โพสต์เอาไว้ผ่านโซเชียลมีเดียก็คือ IG ส่วนตัวแล้วหลายท่านมีการแชร์หรือว่า repost ต่อไปด้วย โดยใน IG นายกครับเขาได้มีการแชร์โพสต์ story นะครับของคนที่มีชื่อว่าคุณธนวัฒน์ Official ครับแล้วสิ่งที่คุณธนวัฒน์ Official เขาโพสต์เนี่ยแล้วนายกก็มีการแชร์โพสต์นี้ต่อเขียนระบุข้อความเอาไว้ว่านโยบายนายกอิงเตะชามข้าวฮุนเซนเผยสาเหตุฮุนเซนแทรกแซงการเมืองไทยปั่นคนไทยรายวันเพราะว่ารัฐบาลแพทองธารยกระดับการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็จะเปิด Entertainment Complex กระทบกัมพูชาหนักทำให้กัมพูชาสูญเสียรายได้หลักนะครับ อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้เอาไว้ครับก็คือรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยดร.หญิงนะครับลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์ก็มีการโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเหมือนกันดร.หญิงเขาบอกว่าวันนี้ไทยต้องมีรัฐบาลที่เดินหน้าได้ทันทีเพราะเศรษฐกิจโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วถ้ายุบสภาเท่ากับงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจล่าช้าไปอีก6เดือนไทยเสียเปรียบในการเจรจาการค้ากับสหรัฐความตึงเครียดชายแดนก็เสี่ยงจะลุกลาม GDP อาจจะเหลือแค่ 0.9% แต่ถ้าเกิดรัฐบาลเดินหน้าในต่อ GDP อาจจะไปแตะ 2.3% ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเราอ่อนแอใครกันที่จะได้ประโยชน์ประเทศต้องเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งประชาชนต้องไม่เดินตามเกมยุแยงของผู้ที่ไม่หวังดีนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจขอให้ข้อมูลอีกคนหนึ่งเหมือนกันฮะอันนี้ก็มีการวิเคราะห์น่าสนใจชื่อว่าคุณปิยวัฒน์จงเทพนะครับสสกทมพรรคประชาชนในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎรได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียหัวข้อก็คือเฮือกสุดท้ายของฮุนเซนแล้วเขามีการระบุเอาไว้ว่าหลายคนถามผมในฐานะคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐในช่วงความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชามามากมายเข้าใจว่าหลายคนที่ถามมาก็เพราะต้องการรู้ต้นสายปลายเหตุถึงความขัดแย้งรุนแรงระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินโดยคาดหวังว่าผมพอจะรู้